นีลามขอบคุณมาริชกาที่จัดการทุกอย่างอย่างมีวุฒิภาวะเธอบอกว่านี่คือเหตุผลที่มาริชกาเหมาะสมที่จะเป็นลูกสะใภ้ของเธอและเมื่อการแต่งงานของลักษมีกับวิกรานเสร็จสิ้นเธอจะรีบจัดงานแต่งงานให้มาริชกากับริชชีทันทีมาริชกาขอบคุณและกอดนีลามด้วยความดีใจที่สระว่ายน้ำดีปักรปภได้สติเห็นริชชีจมน้ำอยู่ก็ตกใจลูกน้องของวิกรานทำร้ายดีปักจนหมดสติไปอีกครั้งที่ห้องโถงนักบวชเตือนลูกศิษย์ของเขาให้ระวังไม่ให้หม้อดินที่วางซ้อนกันเป็นชั้นๆที่อยู่ตรงมุมประรำพิธีล้มลงหรือว่าแตกไม่อย่างนั้นพิธีแต่งงานจะต้องยุติบานี่ได้ยินจึงกระซิบบอกซาโรนีว่ามีแมลงสาบอยู่แถวนี้ซาโรนีตกใจเดินไปชนหม้อดินล้มลงทุกคนเห็นดังนั้นก็ตกใจอัญชนาถามซาโรนีว่าเกิดอะไรขึ้นซาโรนีบอกเธอกลัวแมลงสาบนักบวชประกาศว่าการแต่งงานนี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะมันเป็นลางร้ายทุกคนได้ยินก็ตกใจคาริชมาบอกนักบวชว่ามันเป็นแค่หม้อพวกเขาสามารถจะหาหม้อใบใหม่มาได้นักบวชบอกว่ามันไม่ใช่แค่หม้อธรรมดาแต่ทุกอย่างที่ใช้ในพิธีแต่งงานล้วนแล้วแต่มีความสำคัญมากเมื่อหม้อดินแตกไปแล้วการแต่งงานนี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้มาริชกาบอกให้นักบวชทำพิธีต่อไปเพราะเหลือการเดินเวียนรอบกองไฟอีกแค่สามรอบพิธีก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนักบวชยืนกรานว่าการแต่งงานนี้จะไม่เกิดขึ้นนีลามบอกนักบวชว่าพวกเขาจะนำหม้อมาให้ใหม่นักบวชให้เธอไปจัดเตรียมมาวิกรานบอกให้นักบวชทำพิธีแต่งงานให้เสร็จสิ้นโดยไม่ต้องมีหม้อพวกใบนี้เพราะเขาไม่ถือนักบวชบอกวิกรานว่าแต่ตัวเขาถือเขาจะปฏิบัติตามหลักอย่างเคร่งครัดอัญชนาก็ตำหนิซาโลนีที่ทำให้เกิดเรื่องนี้บรานี่มาเล่าแผนการเธอให้อายุธกับชาลูฟังชาลูอายุธชื่นชมบรานี่บรานี่บอกว่าแต่ว่างานแต่งงานก็ยังคงดำเนินต่อไปเมื่อหม้อดินถูกเปลี่ยนใหม่ชาลูบอกเธอหวังว่าริชีจะกลับมาได้ทันเวลาที่ปรำพิธีนีลามบอกนักบวชว่ามันจะล่าช้าถ้าพวกเขาเป็นฝ่ายไปหาหม้อดินเธอขอให้นักบวชบอกให้ใครสักคนที่เขารู้จักนำหม้อใบใหม่มาให้เร็วที่สุดนักบวชตอบตกลงลูกศิษย์ของนักบวชแก้ปมผ้าที่มัดวิกรานกับลัศมีออกจากกันโดยบอกว่ามันจะไม่เป็นมงคลที่จะผูกผ้าเอาไว้ขณะที่ยังไม่ทำพิธีเดินเวียนรอบกองไฟ ดาดีบอกวิเรนดาว่าพิธีแต่งงานถูกขัดจังหวะครั้งแล้วครั้งเล่าวิเรนดาบอกว่าเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนักบวชบอกทุกคนว่าหม้อใบใหม่จะถูกนำมาที่นี่ในไม่ช้าวิกรานบอกลัศมีว่าต่อให้อยุธชาลูบรานีพยายามจะหยุดงานแต่งงานของเขาแต่ทุกอย่างจะต้องดำเนินต่อไปเขาคิดว่าริชีจะไม่กลับมาที่นี่อีกเพราะเขาได้สั่งให้ลูกน้องของเขาฆ่าริชีแล้วที่สระว่ายน้ำลูกน้องของวิกรานคิดที่จะถ่ายรูปริชีส่งไปให้วิกรานดูเพราะพวกเขาคิดว่าริชีตายแล้วลูกน้องคนหนึ่งกระโดดลงไปในสระว่ายน้ำทันใดริชีก็จับตัวลูกน้องคนนั้นเอาไว้ในห้องคาริชมาบอกคีรันว่าลัศมีเป็นตัวอัปมงคลคีรันบอกว่าไม่รู้ว่าลัศมีทิ้งความอัปมงคลอะไรไว้ที่นี่บ้างมาริชกาบอกนีลามว่าถ้าพวกเขาให้ลัศมีแต่งงานในศาลเรื่องพวกนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นนีลามบอกให้มาริชกาไม่ต้องกังวลพรุ่งนี้พวกเขาก็จะไม่ได้เห็นหน้าลัศมีแล้วที่ห้องโถงชาลูบอกอายุธบรานีว่าเธอคิดว่าริชีอาจจะกำลังตกอยู่ในอันตรายอายุธบอกเธอว่าเขาได้คุยกับริชีแล้วและริชีไม่ได้เป็นอะไรราโนมาบอกอายุธชาลูบรานีว่าการแต่งงานนี้จะต้องเกิดขึ้นเหลือแค่การเดินเวียนรอบกองไฟอีกแค่สามรอบเท่านั้นพวกเขาทั้งสามจะขัดขวางไม่ได้แล้วอายุธคิดว่าพวกเขายังสามารถทำอะไรได้อีกมากวิกรานกับซาโลนี่คุยกันอยู่ในห้องเขาไม่พอใจที่เธอทำให้พิธีหยุดชะงักซาโลนี่ขอให้วิกรานอย่าแต่งงานกับลัศมีเพราะมีอุปสรรคมากมายขัดขวางวิกรานบอกเขาจะต้องแต่งงานและจะต้องได้ลัศมีมาครอบครอง ซาโลนี่ถามว่าทำไมเขาถึงต้องการแค่ลัศมีพวกเขาสามารถจะหาผู้หญิงคนอื่นก็ได้เขาเปลี่ยนไปตั้งแต่ก่อนจะทำพิธีแต่งงานและความเสี่ยงของพวกเขามีทุกอย่างเป็นเดิมพันถ้าทุกคนรู้เรื่องของพวกเขาก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้วิกรานบอกว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นซาโลนี่กอดวิกรานบอกเธอไม่อยากเสียเข้าไปขอให้เขาไม่เปลี่ยนไปหลังจากที่แต่งงานกับลัศมีทันใดทั้งสองก็ได้ยินเสียงใครบางคนที่กำลังเดินมาที่สระว่ายน้ำลูกน้องของวิกรานลงไปในสระพยายามจะแทงริชีด้วยมีดที่ห้องโถงชาลูบอกยุทธอีกครั้งว่าเธอคิดว่าริชีอาจจะกำลังตกอยู่ในอันตรายอายุธยืนยันว่าริชีสบายดีถ้าริชีเป็นอะไรไป ลักษมีก็จะต้องรู้สึกได้ที่ในห้องวิกรานกับซาโลนี่หันมองที่ประตูเห็นลักษมียืนอยู่วิกรานคิดว่าลักษมีอาจจะเห็นเขากอดซาโลนี่ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็จะไม่ได้แต่งงานกับเธอลักษมีเดินเข้ามาในห้องตบหน้าซาโลนี่ด้วยความไม่พอใจเธอต่อว่าวิกรานบอกว่าเขากับซาโลนี่จะต้องถูกต่อว่าที่ทำตัวน่ารังเกียจแบบนี้เธอบอกซาโลนี่ว่าสามีของซาโลนี่ยุ่งอยู่กับงานแต่ซาโลนี่กลับสานสัมพันธ์กับน้องสามีของตัวเองลักษมีถามวิกรานว่าพี่ชายของเขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าพ่อแม่ของเขารู้เรื่องนี้พวกเขาคงจะต้องอับอายขายหน้ามากวิกรานบอกลักษมีว่าเขาจะอธิบายให้เธอฟังในภายหลังแต่ตอนนี้พวกเขาจะต้องทำพิธีแต่งงานกันก่อนลักษมีตบหน้าเขาด้วยความไม่พอใจบอกเธอจะไม่แต่งงานกับเขาเธอไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้ลักษมีบอกซาโลนี่ว่าเธอรู้สึกขยะแขยงที่ซาโลนี่มีความสัมพันธ์กับน้องสามีของตัวเองซาโลนี่เผลอหลุดปากบอกลักษมีว่าวิกรานไม่ได้เป็นน้องสามีเธอแต่เขาเป็นสามีของเธอลักษมีได้ยินก็ตกใจ